ผ่านโซนพายุแม่เหล็กสำเร็จแล้ว ดูเหมือนว่าเครื่องรางนั่นจะเป็นของจริง เตรียมตัวลงจอด ลงจอดสำเร็จ ต้องขอบใจปาร์เกอร์ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ปล่อยหุ่นยนต์ตรวจหาแร่ เริ่มการหาแร่ ในขณะเดียวกันยานของกลุ่มโจรสลัด มาหาแร่ทันทีหลังจากที่พวกเขาได้รับเครื่องรางจากปาร์เกอร์ เราเข้าสู่โซนพายุแม่เหล็กแล้ว มาลองใช้เครื่องรางกันเถอะ เอ๊ะ อะไรกัน รีบออกไปจากที่นี่ เครื่องรางใช้ไม่ได้ พวกเราโดนปาร์เกอร์หลอกแล้ว ดวงดาวน้ำตาในยานอวกาศของกองกำลังพันธมิตร ตามแผนที่หุ่นยนต์ส่งกลับมา แร่แห่งน้ำตาของเทพเจ้าควรอยู่ที่นี่ เราจะนั่งรถขนแร่ออกไปใน3 นาที ไปเปลี่ยนชุดสำหรับออกนอกยานเถอะ ค่ะ ทำไมแกะไม่ออกนะ ให้ตายเถอะ เหมือนมันติดอยู่ที่ตัวฉันเลยนะเนี่ย ก๊อกก๊อก เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว ฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ แต่ฉันไม่อยากขอความช่วยเหลือจากเขา ช่างเถอะ ใส่มันไปด้วยกันนี่แหละ น่าจะเป็นที่นี่แหละ กินไอ้นี่ก่อนที่จะออกไป มันคือ แคปซูลออกซิเจน ที่จะทำให้ร่างกายของเธอมีออกซิเจนในเลือดเป็นเวลา36 ชั่วโมง เปิดออก มันน่าตื่นเต้นจังเลยนะ แร่มักจะอยู่ในที่ที่แสงน้อย โอ้ อัญมณีที่งดงาม แต่มันกลับถูกทำให้กลายเป็นอาวุธทำลายล้าง เก็บอัญมณีอัตโนมัติ เรียบร้อยแล้ว บินกลับยาน ในไม่ช้าเราจะกลับสู่โลกพร้อมกับอัญมณี ฉันไม่ได้ชื่นชมกับความงดงามของดวงดาวน้ำตาเลย มีคนยืนอยู่ใกล้ยานของเรา เฮ้ย เจอกันอีกแล้วนะ ดูแล้วพวกนายไม่ได้กลับมามือเปล่า งั้นก็ใช้อัญมณีเป็นของชดใช้ค่าเสียหายเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ทุกคนในกลุ่มโจรสลัดล้วนเป็นศัตรูกับฉัน เพราะพวกเขาคิดว่าฉันโกหกพวกเขา ฉันรู้ว่าเป็นฝีมือของพวกนาย ได้ดูได้จากความต้องการอัญมณีของพวกนาย ฉันบอกได้เลย ว่านายมาจากกองทัพจากดาวโลก แล้วยังไง แกคิดว่าแค่แกพูดเรื่องนี้ แล้วฉันจะให้อัญมณีกับแกง่ายๆอย่างนั้นแหละ ดี ในเมื่อพวกนายละเมิดกฎของกลุ่มโจรสลัดดวงดาว งั้นคงต้องมีการต่อสู้แบบลูกผู้ชายแล้วล่ะ งั้นแหละ ฉันรับคำท้า แต่ก่อนที่จะปะทะกัน ฉันอยากโชว์พลุสักดอก <laughs> ซึ่งมันทำมาจากสาวน้อยที่อยู่ข้างๆนาย ฮะ ว่าไงนะ เข็มกลัดที่ฉันให้ยังติดตัวเธออยู่ใช่ไหม มันคือรีโมทควบคุมระเบิด ตั้งแต่ที่ฉันติดให้กับเธอ มันก็จะกลายเป็นค้างคาวดูดเลือดที่ติดอยู่กับร่างของเธอ เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดเพราะฤทธิ์ยาของยาชา ตอนนี้ถึงเวลาลงโทษเธอแล้ว แค่เพียงฉันกดปุ่มรีโมทนี่ เธอผู้ที่ทำลายชื่อเสียงของฉันก็จะกลายเป็นพลุไฟที่สวยงาม เดี๋ยว ฉันจะให้อัญมณีกับแก โอ้ เซอร์ไพรส์มากๆ ที่แท้ผู้หญิงคนนี้ก็สำคัญกับคุณมากเลยสินะ <laughs> ได้ งั้นทิ้งไปซะ ทำตามที่เขาบอก ส่งอัญมณีให้คนของฉัน เดี๋ยว ฉันอยากให้แกแกะเข็มกลัดออกจากตัวเธอ ฉันมีอุปกรณ์ทำลายตัวเองในรถขุดของฉัน ถ้าไม่แกะออกให้เธอ จะไม่มีใครได้อัญมณีนี้ไป โอเค ฉันจะแกะให้เดี๋ยวนี้แหละ แต่ในมือของฉันยังมีรีโมทอยู่ อย่าคิดจะตุกติกล่ะ <laughs> จับ นี่ แก สั่งให้พวกเขาวางปืนลง แม่งเอ้ย เขาเคลื่อนไหวไวจนฉันมองไม่เห็น ทำตามที่เขาบอก ไปเก็บรีโมทมา ขยับไปใกล้ยานของฉัน ยานขุดเจาะเข้าสู่ยานอัตโนมัติ ทุกอย่างเข้าที่ แกต้องคุ้มกันพวกฉันไปจนกว่าจะถึงยาน มีปืนอีกกระบอกซ่อนไว้ ฮะ ระวัง เขาเล่นตุกติก ฮึ ขอบใจที่ช่วยฉันนะแม่สาวน้อย ยิงพวกมัน หมอบลง ไม่ ความผิดฉัน ฉันจัดการเอง หยุด ทำไมกระสุนหยุดกลางอากาศ ไปเร็ว นำยานขึ้น แม่งเอ้ย ผู้หญิงคนนั้นใช้เวทมนต์เหรอ ผู้ชายคนนี้ก็มีฝีมือเท่าที่ฉันรู้เกี่ยวกับกองทัพของโลก เขาจะต้องเป็นหนึ่งในสอง เวสกี้ของประเทศ A หรือไม่ก็ลีเฟิงจือหญิงของประเทศ B แต่ว่า ไม่ว่ามันจะเป็นใครมันต้องตายด้วยมือของฉัน เพราะตอนที่พวกมันไม่อยู่ ฉันได้ให้ของขวัญไว้บนยานของมันแล้ว ยานออกจากสนามแม่เหล็กของดวงดาวแห่งน้ำตา เมื่อกี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันควรจะสังเกตเห็นมัน ฉันจะกลับไปฝึกศิลปะการต่อสู้ของฉันให้ดีขึ้นกว่านี้ ถอดเสื้อผ้าออก อะ อะไรกัน เขาล้อเล่นใช่ไหม เฮ้ นายทำเกินไปแล้วนะ อย่าคิดว่าฉันพูดขอโทษแล้วนายจะทำอะไรก็ได้นะ คนอย่างฉันน่ะไม่ยอมให้ใครรังแกได้ง่ายๆหรอก เธออยากจะเป็นดอกไม้ไฟเหรอ เรื่องนั้น ฉันไม่กล้ารับประกันว่าปาร์เกอร์นั่นจะหารีโมทสำรองได้ไหม ดังนั้นเธอควรที่จะถอดมันออกซะ อะ อย่างนี้นี่เอง นี่ฉันคิดไปถึงไหนกันเนี่ย โอ้ อดทนหน่อยนะ มันอาจจะเจ็บนิดหน่อยนะ อืม ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ อะ เฮ้ เจ็บจนเป็นลมไปแล้วเหรอ เธอตื่นแล้วเหรอ ฉัน เมื่อกี้เธอเป็นลมไปเนี่ย ฟื้นมาก็ดีแล้ว ใส่เสื้อผ้าเถอะ เสื้อผ้าเหรอ คิดออกแล้ว เขาอุ้มฉันเข้ามา และเขาก็อยู่ข้างๆรอจนฉันตื่นเหรอเนี่ย ขอบคุณนะสำหรับเรื่องเมื่อกี้เนี่ย ทำไมถึงลุกขึ้นมาล่ะ ตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเธอ กลับไปพักผ่อนเถอะ ฉันสบายดีแล้ว อยากจะมาช่วย อยากได้กาแฟสด หรือมาม่าหรือเปล่า อะ ปีดปีด มีบางอย่างเกิดขึ้น ยานมีปัญหาแล้ว เตรียมอุปกรณ์ซ่อมยานให้ฉัน ค่ะ รับทราบ มันไม่ทำงานทั้งหมด เหมือนจะติดไวรัสจากนั่น ไวรัสจะแพร่กระจายออกไป อะ ยานกำลังออกนอกเส้นทางเหรอ ไม่สามารถควบคุมเส้นทางได้ ระบบทั้งหมดไม่สามารถออกคำสั่งได้ ยานกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆโดยไร้ทิศทาง ต้องเป็นฝีมือของปาร์เกอร์แน่ๆ และต้องใช้ระบบปฏิบัติการสำรอง ไฟดับแล้ว ระบบจ่ายพลังงานถูกปิดลงทั้งหมด ระบบทำความร้อนจะถูกปิดทั้งหมด อุณหภูมิจะต่ำลงอย่างรวดเร็ว เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม โอกาสที่ระบบปฏิบัติการสำรองจะทำงานได้มีเพียงแค่ 10% เท่านั้น งั้นก็แปลว่าโอกาสที่เราจะรอดมีไม่ถึง 10% ล่ะ การตั้งค่าเพิ่มเติม เริ่มระบบสำรองข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ จะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วล่ะ ยานของเรายังลอยไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย ฉันหวังว่าจะไม่มีหลุมดำซ่อนอยู่ใกล้ๆแล้วดูดเราเข้าไป อีกไม่กี่นาทียานก็จะกลายเป็นเหมือนถ้ำน้ำแข็งขนาดใหญ่ ต่อให้ฉันจะห่มผ้ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไร คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ฉันจะตายเพราะความหนาว จักรวาลหมุนไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีวี่แววของชีวิต ถ้ายานไม่สามารถทำงานได้อีกครั้ง ยานของเราก็จะกลายเป็นแค่เศษเหล็กที่มีน้ำแข็งเกาะ ลอยไปมาอย่างเคว้งคว้างในจักรวาล ตอนนี้ถึงแม้อยากจะร้องไห้มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะเมื่อน้ำตาไหลมามันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งทันที ไม่ได้แล้ว ร่างกายฉันเริ่มไม่มีความรู้สึกแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าระบบจะกลับมาทำงานได้ ฉันก็อาจจะตายไปก่อนหน้านั้น เอ๊ะ กอดกันแบบนี้มันจะอุ่นมากขึ้นนะ ไม่ พวกเราจะแข่งตายไปด้วยกันไม่ได้ ไม่ว่าจะมีโอกาสสำเร็จมากแค่ไหน แต่อย่างน้อยเราก็ได้พยายามมีชีวิตให้นานมากที่สุดแล้ว เธอหนาวมากใช่ไหม เธอตัวแข็งไปหมดแล้วล่ะ ระบบควบคุมยังคงทำงานอยู่ แล้วก็ยังไม่หมดหวังเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว ฉันรับรู้ถึงความอบอุ่นจากเขา โชคชะตาเป็นสิ่งที่น่าแปลก คิดไม่ถึงเลยว่าคนที่ฉันกลัวมากที่สุด ปีศาจที่เยือกเย็นน่ากลัว ตอนนี้กลับกลายเป็นความอบอุ่นเพียงที่เดียวในจักรวาลนี้ กำลังคิดอะไรอยู่ เปล่านี่ รู้ไหมว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันคิดว่าพวกเราจะต้องไม่ตาย ไม่เพียงแค่ระบบการควบคุมยังทำงานอยู่ที่ทำให้เรายังมีหวัง แต่เพราะฉันสาบานว่าจะตายในสนามรบ โชคชะตาไม่ยุติธรรมกับฉันเลย ให้ฉันมาเป็นนายพลและยังต้องมาหนาวตายพร้อมกับยายโง่ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนี้ด้วย นี่นาย กอดแน่น สักวันฉันจะชอบเธอขึ้นมา อะ แต่ว่า โอกาสเป็นไปได้มันมีน้อยกว่าโอกาสที่เครื่องจะทำงานอีกครั้งซะอีก อย่าลืมนะ ว่าถ้าไม่กอดกันไว้จะแข็งตายเนี่ย ฉันหนาวตายก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของนาย ฉันก็แค่ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ใช่นก และฉันก็ไม่ชอบให้นายมากดขี่แบบนี้ด้วย เดี๋ยวดูนั่นสิ ฮะ นี่มันปีกเนบิวล่า สวยจัง จริงเหรอ นั่นคือเนบิวล่านับร้อยนับพันปีแสง ว่ากันว่าคนที่เห็นจะมีโชคและปาฏิหาริย์ ได้มีการกล่าวว่าวิญญาณแต่ละคู่เป็นเหมือนเนบิวล่า เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกัน พวกเขาสามารถกางปีกทั้งใบได้ ถ้าหาคู่ไม่เจอ มันก็จะทำได้แค่ลอยไปลอยมา ไม่ใช่ว่าปีกที่สวยงามแบบนี้ สีฟ้านี่สวยจริงๆนะ บริสุทธิ์และทำให้คนรู้สึกอบอุ่นใจ มันทำให้ฉันลืมเรื่องราวต่างๆไปได้ชั่วขณะ มันสวยจริงๆ มันเหมือนกับ ดวงตาของใครบางคน ทำไมมือของเธอเย็นแบบนี้ล่ะ อะ Complete 100% อ๋อ ระบบกลับมาทำงานสำเร็จแล้ว ป้อนคำสั่ง กลับไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง มาฉลองกันเถอะ เรามีชีวิตกลับไปที่โลกได้แล้ว เราจะฉลองยังไงดีล่ะ ฉันจะไปอาบน้ำส่วนเธอไปทำอาหารให้หน่อย อีกอย่าง ฉันอยากลองชิมอาหารเหมือนพันปีก่อน ต้องทำให้ได้รสชาติดั้งเดิมนะ ไม่นะ เธอคงทำอาหารเป็นใช่ไหม ฉัน เขาพูดถูกแล้ว นอกจากมาม่าแล้วฉันก็ทำได้แค่ไข่เจียว เราจะกินอาหารภายในอีกครึ่งชั่วโมง เอ๊ะ เดี๋ยว เพิ่งจะผ่านช่วงวิกฤตมาได้ เจ้าหมอนั่นก็กลับมาบ้าอำนาจอีกแล้ว แต่ก็ช่างเถอะนะ ให้เขากินไข่เจียวก็แล้วกัน อ๋อ รสชาติธรรมดามาก นาย เดี๋ยวก็เสร็จแล้วรบกวนช่วยรออีกสักพัก เสร็จแล้วล่ะ ไข่เจียวสูตรพิเศษของเหยาเหยา ลองกินสิ อาหารธรรมดามาก คนในอดีตเขากินกันแบบนี้เหรอ ถึงแม้จะธรรมดาแต่รสชาติก็ไม่เลว เราเกือบจะถึงโลกแล้ว ถ้าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี พรุ่งนี้เช้าเราก็จะลงจอดได้แล้ว จริงเหรอ ดีจริงๆเลยนะ ปีดปีดปีด แจ้งเตือน ด้านหน้ามีวัตถุแปลกประหลาด เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกล่ะ ดูเหมือนว่าสถานีอวกาศขนาดเล็กของดาวอังคาร เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตี การสแกนระยะยาว ผลลัพธ์การสแกนตรวจไม่พบอาวุธ ไม่พบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ เป็นสถานีอวกาศที่ถูกทิ้งร้างเหรอ พวกเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ ถึงแม้ว่ามันจะร้าง ยังไงก็ระเบิดมันทิ้งซะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง พยายามเชื่อมต่อสถานีอวกาศ แคปซูลออกซิเจน ระวังนะ อาจมีการซุ่มโจมตี ความเงียบครอบงำทั้งสถานี ไม่มีร่องรอยที่น่าสงสัย เหมือนว่ามันจะถูกทิ้งร้างไว้นานแล้ว นี่เป็นทางเข้าไปในห้องใต้ดินเหรอ มีแสงส่องมาจากข้างใน เป็นโถงใต้ดินที่ใหญ่มาก นั่น มีแสงมาจากทางนั้น นี่คืออะไรล่ะ น้ำแข็งออกซิเจนน่ะ มีร่างคนอยู่ข้างใน สาวน้อยคนนี้สวยมาก นี่คือ เหรียญใหม่ เหรียญใหม่เหรอ เธอคือผู้หญิงคนนั้น ทำไม เธอถึงได้มาอยู่ที่นี่ เธอยังหายใจอยู่ไหม ใช่ คนที่อยู่ในออกซิเจนจะสามารถฟื้นขึ้นมาได้ กลับไปที่ยานกันเถอะ อืม อย่าแตะต้องอะไรในนี้อีกนะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม เมื่อกลับไปแล้วฉันจะให้คนมาสำรวจที่นี่ ค่ะ ตั้งแต่กลับมาที่ยาน เขาก็เฝ้าเหรียญใหม่ตลอดเวลา ยังดีที่ยานมีระบบอัตโนมัติ ก็เลยให้ฉันเฝ้าอยู่ที่นี่คนเดียวก็พอแล้ว ฉันหวังว่าเหรียญใหม่จะฟื้นขึ้นมาเร็วๆนี้